สวัสดีครับวันนี้กับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง แบตไฮบริดนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปกับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราทุกรุ่นนะครับที่เป็นรถไฟฟ้าไฮบริดนะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่นะครับก็สามารถเอาเข้ามาแล้วก็ มาปรึกษากับได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับถ้ารถคันนั้นหมด warranty แล้วนะครับมันจะแพงมากๆถ้าเราทำการซื้อใหม่นะครับเราสามารถที่จะถอดแบตนะครับไป อ่า renovate ใหม่ได้นะครับนะฮะ นี่นะครับ เรามีทีมงานนะครับมาถอดให้นะครับแล้วก็ทำการ renovate ใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามในช่อง TikTok ด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ